สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาในทุกวันพุธเช่นเคยนะคะ ที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งตอนนี้ต้องขอบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่เราดูเชิงอะไรกันมาอย่างยาวนาน ในที่สุดเราก็เข้าเรื่องจริงๆแล้ว เพราะว่าจากตอนที่แล้ว พระรามยกทัพข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งจ่อกรุงลงกาแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะตอนนี้ศึกกรุงลงกากำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแม่ดีใจกับวิวหน่อยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากติดตามตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะ วิวทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนใครที่ขี้เกียจฟังนะคะ อยากฟังแบบรวดเดียวจบเลยภายใน 10 นาทีนะคะ วิวก็เล่าไว้แล้วเช่นกันค่ะ ดูได้ตรงนี้เลยนะคะ โอเค เชื่อว่าทุกคนติดตามวิวครบทุกช่องทางแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram รวมถึง Subscribe ช่อง YouTube นี้นะคะ ดังนั้นถ้าพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วค่ะ ตอนนี้กองทัพของพระรามเนี่ยยกข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามถนนที่จองมาตั้งอยู่บริเวณเขามรกตใกล้ๆกับกรุงลงกาแล้วใช่ไหมคะ เรียกได้ว่าตั้งทัพเนี่ยประจันกันอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ พระรามก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องเรียกประชุมเหล่าลิงต่างๆค่ะ เรียกมาประชุมประชุมประชุมรวมกัน แล้วก็ถามขึ้นมากลางหมู่เสนานะคะ ถามสุครีพว่าเอาละท่านสุครีพ ท่านคิดว่าเรายกมาประจันตรงนี้แล้วเราควรจะทำยังไงดี เราจะไปบุกมันเลยไหมไหนๆก็ตั้งประจันกันขนาดนี้แล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ สุครีพผู้อยู่ดีๆก็เกิดเป็นคนที่ซีวิไลซ์ขึ้นมามากกว่าพระราม เกิดรู้เรื่องรู้ราวรู้กฎของกองทัพอะไรต่างๆ มากกว่าพระรามขึ้นมา ก็ให้คำแนะนำพระรามไปนะคะ บอกว่าจะบุกเลยมันก็ได้ แต่ว่ามันไม่งาม คือการรบกันสมัยโบราณเนี่ยนะมันมี2แบบมันมีสงครามแบบกษัตริย์กับสงครามกองโจรคือถ้าสมมติไปถึงแล้วบุกเลยเนี่ยก็ชนะแหละเหล่าฝูงลิงของเราก็เก่งก็คงขยี้พวกยักษ์ตายกันเละทั้งเมืองแหละแต่มันไม่มีเกียรติเลยเราต้องไปแบบสงครามกษัตริย์ก็คือต้องมีการส่งสารหรือว่าส่งจดหมายเนี่ยเข้าไปในเมืองก่อนไปบอกว่าสวัสดีข้าชื่อพระรามเราจะรบกันหรือยังอยากรบกับเราไหมถ้าอยากรบกับเราก็ยกทัพออกมารบกันเถอะประมาณนี้นะคะ จะต้องมีการส่งสารไปบอกกันก่อน ดังนั้นค่ะพระรามก็เลยบอกว่าเอาเหรอก็ได้เราก็เป็นกษัตริย์ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีดังนั้นเราทำสงครามกษัตริย์ดีกว่า ว่าแต่ถ้าเราจะส่งสารส่งจดหมายเข้าไปในเมืองลงกาเนี่ยใครจะเป็นคนส่งสารเข้าไปดีนะ หลายๆคนก็อาจจะเดาว่าโอ้โหจะต้องเป็นหนุมานแน่ๆเลยนะคะฉายเดี่ยวมา 2-3 ตอนติดกันแล้ว เป็นคนที่พระรามเอะอะอะไรก็ใช้หนุมาน แต่เคสนี้ค่ะสุครีพเลือกตัวเลือกที่ชาญฉลาดกว่านั้น สุครีพบอกว่า no no พระรามเคสนี้อย่าเลือกหนุมานเลยเลือกคนนี้ดีกว่าจี๊ดกว่าเยอะองคตเราจำกันได้ใช่ไหมคะองคตเป็นลูกของพาลีกับนางมณโฑซึ่งก็คือเป็นอุปราชของเมืองขีดขินนั่นเองนะคะ สุครีพเนี่ยแนะนำว่าให้ส่งองคตเข้าไปสื่อสารในเมือง ดังนั้นพระรามก็เลยใช้ลิงแถวนั้นเนี่ยเขียนสารเขียนเสร็จแล้วก็บอกว่าองคตท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดถือสารนี้เข้าไปในเมืองแล้วกัน ดังนั้นนะคะ องคตก็เลยออกเดินทางไปที่กรุงลงกาค่ะ เมื่อไปถึงก็ไปหยุดอยู่หน้าประตู ซึ่งแน่นอนนะคะว่าองคตเป็นลิงที่แบบดูมีฤทธิ์มีอะไรมากไง ดังนั้นยักษ์ที่เฝ้าประตูนะคะ เห็นองคตมาอย่างแรกที่ทำคือปิดประตูปึ้งแบบไม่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 อย่าเข้ามาในเมืองฉัน ซึ่งองคตนะคะก็ตะโกนเข้าไปแบบจะปิดประตูใส่หน้าฉันทำไม ฉันเป็นทูตมาสื่อสารนี่เห็นจดหมายไหมฉันจะมาส่งจดหมายฉันเป็นบุรุษไปรษณีย์โอเคไหมเปิดประตูถามว่ายักษ์เปิดไหมไม่เปิดนะคะ ยักษ์ก็แบบไม่เอาจะบ้าเหรออยู่ดีๆคราวที่แล้วก็มีลิงบุกมาเผาเมืองทั้งเมืองรอบนึงแล้วใครจะเปิดนะคะ ดังนั้นค่ะองคตก็เลยเนรมิตร่างตัวเองให้ใหญ่โตมโหฬารใหญ่มาก แล้วก็ยื่นมือออกไป ปิดดวงอาทิตย์ปึ๊บทำให้อยู่ดีๆ เมืองลงกาทั้งเมืองเนี่ยก็มืดปึ๊บเหมือนไฟดับอะเหมือนแบบว่าสุริยุปราคาเกิดขึ้นเป็นว่าสุริยุปราคาแบบ handmade นะคะ handmade จริงๆนะซึ่งจากเหตุการณ์นี้ทำให้ในเมืองลงกาเนี่ยวุ่นวายมากนะคะก็มีคนวิ่งไปวิ่งมาทศกัณฐ์ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็มีคนไปแจ้งนะคะบอกว่ามีลิงตัวนึงเนี่ยมาส่งสารชื่อว่าองคตรออยู่ตรงประตูเมืองทำยังไงดีนะคะทศกัณฐ์ได้ยินชื่อองคตทศกัณฐ์แบบอุ้ยนี่มันลูกพาลีกับนางมณโฑนี่น่ะทำไงดีปิดประตูไว้อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามาใครก็ได้รีบไปบอกนางมณโฑไปจัดการลูกตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะคะซึ่งนางมณโฑถามว่าเคยมาดูแลองคตไหมไม่เคยตั้งแต่ยังไม่เกิดนะตั้งแต่แบบองคตโดนผ่าท้องออกไปจากท้องตัวเองก็ไม่เคยยุ่งกับองคตอีกเลยคราวนี้นะคะพอได้รับคำสั่งจากทศกัณฐ์เคลมความเป็นแม่ซะอย่างนั้นนะคะจัดน้ำจัดอาหารแล้วก็จัดสาวๆเยอะแยะมากมายออกไปส่งให้องคตนอกเมืองบอกว่าให้สาวๆเนี่ยบอกว่าแม่ฝากมาให้จ้าทักทายลูกนะฮัลโหลลูกรักอะไรอย่างนี้ถามว่าไปถึงสาวๆทำไงสาวๆก็จะมีความยั่วยวนองคตต่างๆประมาณว่านี่อาหารอร่อยๆคุณแม่เตรียมมาให้คุณแม่ทำเองเลยนะองคตแล้วเนี่ยพวกเราจะมาดูแลท่านเองมีสาวๆเต็มไปหมดถามว่าถ้าเป็นหนุมานเสร็จไหมเสร็จแต่นี่ไม่ใช่หนุมานนี่องคตค่ะองคตแบบไล่นางกำนันเปิงไปประมาณว่าแบบไม่ฉันจะมาส่งสารฉันไม่สนใจหรอกสาวๆอะไรอาหารไม่ต้องไปบอกทศกัณฐ์มาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้สาวๆก็ยังมีความแบบโอ๊ยแต่ว่านี่แม่ท่านน่ะส่งข้ามาเลยนะถ้าเกิดท่านไม่กินสักคำอ่ะข้าจะมีความผิดนะช่วยกินสักคำนึงเถอะองคตแบบไม่บอกว่าไม่ก็ไม่สิแล้วก็อาละวาดนะคะใหญ่โตล้มข้าวล้มจานล้มโต๊ะไปหมดวุ่นวายแล้วก็ไล่ตะเพิดนางกำนันกลับไปสุดท้ายนะคะไม่มีใครยอมให้องคตเข้าไปพบทศกัณฐ์สักทีทำให้องคตเนี่ยหงุดหงิดมากประมาณว่าจะให้ฉันรออยู่ตรงประตูเนี่ยไปถึงเมื่อไหร่ดังนั้นนะคะองคตก็เลยจัดการเดินไปที่ประตูค่ะแล้วก็เอาเท้ายันประตูปักประตูล้มแปะก็คือพังประตูเข้าไปเองเลยแล้วก็เหาะพุ่งเข้าไปตรงท้องพระโรงปึ้งที่ทศกัณฐ์กำลังประชุมอยู่กับทุกคนไปถึงนะคะแน่นอนทศกัณฐ์ก็ต้องโมโหแบบแกเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ธรรมเนียมหรือไงเขาต้องรอให้เชิญก่อนใครอนุญาตให้เข้ามาท้องพระโรงเององคตนะคะก็มีความอาละวาดประมาณว่าก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเข้ามาไม่มีใครให้ฉันเข้าสักทีที่รอตรงข้างนอกเนี่ยรับบัตรคิวรอมา50คิวแล้วไม่ถึงสักทีน่ารำคาญก็เลยบุกเข้ามาเองนะคะซึ่งความแสบขององคตอีกอย่างนึงเนี่ยคือ ตอนที่องคตเข้ามาเนี่ยนะคะองคตไม่ได้เข้ามาแล้วแบบยืนอยู่บนพื้นนึกสภาพเวลาเข้าเฝ้าบนท้องพระโรงทศกัณฐ์ก็ต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์แบบใหญ่โตสูงใช่ไหมทีเนี้ยเวลาถือสารนะมันเป็นธรรมเนียมกันว่าเราถือว่าเป็นตัวแทนของกษัตริย์ตอนนี้องคตถือว่าเป็นตัวแทนของพระรามดังนั้นถ้าองคตยืนต่ำกว่าทศกัณฐ์แปลว่าองคตกำลังถวายสารให้ทศกัณฐ์ขึ้นไปแปลว่าองคตกำลังอ่อนน้อมถ่อมตนต่อทศกัณฐ์ดังนั้นนะคะองคตก็เลยเอาหางของตัวเองเนี่ยเนรมิตให้ยาวแล้วก็พัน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 แล้วก็นั่งบนหางของตัวเองค่ะเหมือนสร้างบัลลังก์ขึ้นมาเองดังนั้นองคตก็เลยนั่งสูงเท่ากับทศกัณฐ์เป๊ะประมาณว่าฉันไม่ยอมแกหรอกนะทศกัณฐ์หลังจากที่เอาหางวนวนวนสร้างที่นั่งให้ตัวเองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะองคตก็เริ่มอ่านสารของพระรามให้ฟังในสารก็บอกว่านี่ข้าเองพระรามเป็นพระนารายณ์อวตารส่งเมียข้าคืนมาเดี๋ยวนี้แล้วอย่าส่งกลับมาธรรมดานะเจ้าเนี่ยต้อง turn เมียข้า turn นางสีดาซึ่งเป็นพระลักษมีอวตารเนี่ย turn ไว้เหนือหัวแล้วออกมาส่งคืนข้าแล้วกราบการขอโทษข้าซะข้าจะยอมยกโทษให้โอ้โหคิดว่าทศกัณฐ์ฟังข้อความนี้ทศกัณฐ์รู้สึกยังไงทศกัณฐ์ปรี๊ดนะคะทศกัณฐ์ด่าเปิงค่ะทศกัณฐ์ก็มีการปะทะคารมกับองคตใหญ่โตหลังจากเหตุการณ์นั้นก็แบ่งเป็นประเด็นต่างๆประมาณว่าแกมาหาว่านางสีดาเป็นเมียของพระรามได้ยังไงข้าเห็นนางสีดาเดินร้องไห้อยู่ในป่าแล้วหลงป่าอยู่ข้าก็เลยเข้าไปช่วยนางสีดาเลยตามข้ามาเองข้าไม่ผิดโอ้โหอะไรประมาณนี้ก็มีการแถไปต่างๆนานาแล้วก็เริ่มมีการประมาณว่าองคตแกมานับถือพระรามได้ยังไงพระรามฆ่าพ่อแกไม่รู้หรือยังไงนี่ขนาดข้าเนี่ยเป็นคนนอกข้ายังรู้สึกแค้นใจแทนเลยเวลาพ่อของเจ้าโดนฆ่าเจ้าเนี่ยไปนับถือศัตรูได้ยังไงฝั่งองคตก็จะมีความแบบไม่จริงเจ้าเนี่ยอย่ามาใส่ความพ่อข้าอย่ามาใส่ความพระรามนะเขามีเรื่องกันอยู่แล้วไม่รู้หรือยังไงว่าพ่อข้าทำผิดพระรามเนี่ยจะไว้ชีวิตพ่อข้าพ่อข้าเลือกตายเองอย่ามาหลังจากนั้นก็เริ่มเบี่ยงประเด็นไปประมาณว่านี่แกมานับถือมนุษย์ธรรมดาได้ไงกะอีแค่มนุษย์สองคนกองทงกองทัพก็มีแต่ลิงจะมาสู้กับข้าได้ยังไงฝั่งองคตก็แบบแหมมนุษย์สองคนจำไม่ได้เหรอทูตขอนตรีเสียนกากนาศูนย์อะไรมารีดอันนี้มันยายเจ้าลุงเจ้าน้องเจ้าไม่ใช่เหรอใครตายไปหมดแล้วเอ๊ะใครฆ่านะ ฝั่งทศกัณฐ์ก็จะมีความแบบโอ้ยไอ้พวกนั้นมันยักษ์กระจอกนอกกรุงลงกาสู้ยักษ์ในกรุงลงกาไม่ได้หรอกเจ้ามาสู้ตรงนี้เจ้าก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยก็มีการเถียงกันต่างๆนานาเถียงกันไปถึงแบบนี่จะมาส่งสารลิงอะไรคราวที่แล้วนะจำไม่ได้เหรอมันมีลิงอีกตัวนึงไอ้ลิงเผือกสีขาวๆเนี่ยบอกว่าชื่อหนุมานเนี่ยเข้ามานะก็โดนอินทรชิตเอาศรนาคบาศมัดตัวมาแล้วนี่ข้าสงสารนะข้าก็เลยปล่อยกลับไปได้ข่าวว่าแทบเอาชีวิตไม่รอดไม่ใช่เหรอนี่ยังจะส่งมาอีกตัวอีกเหรอฝั่งองคตก็แบบแหม จำไม่ได้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้นได้ข่าวว่าหนุมานแกล้งแพ้จะได้เผากรุงลงกาไม่ใช่เหรอแหม มาบอกว่าตัวเองเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีการเถียงกันไปเถียงกันมาระหว่างสองฝั่งชิงไหวชิงพริบกันต่างๆนานาสุดท้ายเนี่ยทศกัณฐ์ก็เถียงองคตแพ้ไงเพราะว่าองคตไปจี้จุดคือองคตอยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าแหม ข้าจำได้นะว่าเจ้าแพ้เทพที่ชื่ออรชุนไม่ใช่หรอโดนจับมัดแล้วก็ลากไปลากมาคืออรชุนเนี่ยได้ข่าวว่าแพ้รามสูรและรามสูรเนี่ยก็เป็นข้ารับใช้ของพระรามได้มากราบกรานขอชีวิตพระรามเจ้านี่มันแบบจุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารเลยนะเท่านั้นยังไม่พอนะข้าจำได้สมัยข้าเด็กๆอ่ะพ่อข้าเคยไปจับยักษ์มาได้ตัวหนึ่ง10 หัว 20 มือหน้าตาเหมือนเจ้าเป๊ะเลยแล้วก็เอามามัดมัดไว้ให้ข้าจูงเล่นเหมือนแบบเหมือนปูอ่ะเป็นแบบสัตว์เลี้ยงของข้าตอนเด็กๆข้าจำได้ข้ายังเอาข้าวเหลือเดนนางกำนันนะข้าวที่นางกำนันกินเหลือให้กินวันละปั้นอยู่เลยใครว่าข้าจำไม่ได้ข้าจำได้นะหน้าเหมือนเจ้ามากใช่เจ้าหรือเปล่าทศกัณฐ์นะก็มีความแบบนี้นะคะทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยปรี๊ดแตกขึ้นมาทันทีทศกัณฐ์แบบไม่เถียงแล้วปากเสียมากลิงตัวนี้ข้าจะไม่ทนดังนั้นนะคะทศกัณฐ์ก็เลยสั่งให้เสนาอมาตย์ของตัวเองเนี่ยสี่เสนาผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองยักษ์นะคะบุกเข้าไปแล้วก็ไปจับองคตทันทีซึ่งแน่นอนว่าองคตก็ต้องสู้กับเหล่าเสนาต่างๆสู้ไปสู้มาองคตนะคะเอาสี่เสนาเนี่ยจับขึ้นมาแล้วก็ฟาดเข้าให้กับปราสาทของทศกัณฐ์ปักเข้าไปสี่เสนาตายเรียบนะคะแล้วองคตนะคะก็บอกว่าแหมนี่จริงๆนะข้าสามารถฆ่าเจ้าตรงนี้ได้เลยนะทศกัณฐ์รู้หรือเปล่าข้าเก่งขนาดนี้จำได้ไหมรู้ไหมพ่อข้าเป็นใครพ่อข้านี่พาลีนะพาลีที่ชนะเจ้าไปหลายๆรอบจำได้ปะนะแต่ว่าข้ากลัวว่ามันจะเกินคำสั่งคือคราวที่แล้วหนุมานก็โดนด่าว่าเกินคำสั่งไปทีนึงแล้วข้าก็เลยไม่อยากทำเกินคำสั่งดังนั้นวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะทศกัณฐ์เจอกันใหม่วันหน้ารับรองจะจัดให้เจ็บแสบถึงซวงนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วองคตนะคะก็ห่อกลับกองทัพไปค่ะทิ้งให้ทศกัณฐ์เนี่ยเจ็บปวดรวดร้าวจิตใจหนักหน่วงอยู่ในเมืองของตัวเองและคิดหาทางแก้แค้นองคตต่อไปค่ะซึ่งวิวคิดว่าในเมื่อองคตก็กลับทัพไปแล้วนะดังนั้นวันนี้เราก็ควรจะพักแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในสัปดาห์หน้าดีกว่าว่าทศกัณฐ์จะแก้แค้นเหตุการณ์นี้ยังไงนะคะซึ่งตอนหน้าก็เป็นตอนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเหมือนกันค่ะดังนั้นถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงไม่รู้สุครีพเนี่ยจงใจหรือเปล่านะแต่การเลือกองคตไปสื่อสารเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนหอกแทงใจทศกัณฐ์ที่สุดแล้วอะคือถ้าเลือกหนุมานไปมันก็เป็นแค่ลิงแสบตัวนึงซึ่งอาจจะปากจัดอาจจะเก่งอาจจะสามารถต่อตีฝีปากกันได้แต่การเลือกองคตไปเนี่ยเหมือนหนามยอกใจอะคือเป็นลูกของศัตรูที่เกิดกับเมียตัวเองที่เป็นหลักฐานที่แบบเป็นเลือดและเนื้อเลยว่าแบบฉันเคยแพ้พาลีคือจำได้ไหมตั้งแต่ตอนองคตเด็กๆแล้วนะทศกัณฐ์ก็ต้องไปพยายามฆ่าองคตให้ได้เพราะว่าการมีตัวตนอยู่ขององคตเป็นอะไรที่แสลงใจทศกัณฐ์มากอะดังนั้นการส่งองคตไปเนี่ยเหมือนจี้ใจดำทศกัณฐ์ที่สุดของที่สุดของที่สุดแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตอนที่แซ่บแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่รู้สึกว่าถ้าใครชื่นชอบรามเกียรติ์จริงๆนะให้ลองไปหาอ่านตัวบทเต็มๆดูจะเห็นว่าองคตปากจัดมากแล้วด่ากับทศกัณฐ์แบบเปิดเปิงมันแซ่บจริงๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ